ทางนี้ล็อก ทางนี้ไปได้ โอ้โห ทางนี้ทางตัน ไปมั่งมาแล้วมั่งมา กลับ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  โอ้โห โอ้ทอง กับเนื้อ ถ้าเราหยิบทองนะคะ ก็ได้จะทำงาน โอเค เพราะนั้นเราต้องวางอะไรแทน สิ่งที่เราวางทดแทน เอาเป็นดอกไม้ก็ได้ ไม่ได้จะวางดอกไม้ โอเค โอเค ได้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 ไปไป ไปทางขวาดิ ทางขวาไปได้3ทาง ทำไฟเตรียมเผื่อไว้ก่อนนะคะ โอ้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  เอาไงอะเอาไงอะ ฟิน โอเค วางดอกไม้ ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ1ชิ้น โอเค อันนี้ อันนี้ ดูดิ ไปได้อีก ทางนี้มีที่สว่างนิดหน่อยนะคะ ไปลงล่างก่อน ลงล่างก่อน โอ้โห ไปยังไงวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องไปอ่ะ โอ้ ดาบมืดมืด อ้าว โอ้ย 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 พังออกไปใช่ไหมอันเนี้ย โอ้โห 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 มืด มืด โอ้ย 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 คิดเรียนคิดเรียนไหมคิดเรียนไหมคิดเรียนโอ้ย โอเค โอเค ไปต่อได้อีกอ่ะ โอเค เปิดไว้นะ อุ๊ย อะไรปิดไปอะ ประตูเหรอ เหยียบแล้วแม่งปิดอะ โอเค เปิด ไป เข้าสิคะ เข้า เออ ขอดูหน่อย ไม่ใช่ทางตันด้วยฮะ ทางนี้ไปได้ ไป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  ทางข้างหน้าล็อก ไฟดับ โอเค ตัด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  นี่มาแบบซุยมากเลยนะเนี่ย ซุยซุยสุดๆอ่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้มันเก็บของทำฟืนได้ต่อ เออ กินอาหารก่อนดีกว่า ลองท้องลองท้องโอ้ย โอเค เก็บ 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 โอเค เอ๊ะแล้วขุดพวกลำต้นพวกมันมานี่ได้นะ เอามาวางแทนได้อยู่นะ เก็บทองไว้ข้างในนะคะ โอเค เก็บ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  เออ ต้นทุนชีวิตค่ะ ในอนาคต เก็บเก็บเก็บมันก่อนนะ ต้นทุนชีวิตจ๋า ต้นทุนชีวิตจ๋า โอ้ย รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรนะเกม แต่ว่า คิดว่ามาดูพี่กิฟเอาชีวิตรอดก็ได้ค่ะ แหม อาจจะดูเบลอๆนะคะ ไปละไอ้ Oh my god ความมืดนี่คืออะไร ทางตัน แม่งอุตส่าห์มาทุเรศ ทุเรศที่สุดไป เอาไงดีวะ โอ้ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกตัว ทางนี้ไม่ได้นะลองข้างบนนะ ตรงไปทางนี้แล้วก็ ไป ดอกไม้อะเราควรจะเก็บกลับมานะจริงๆอะ
Nope.
วางไว้ เออ มา โอ้ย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  ตัดดิ เออตัดไป ตัดไป โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ยมืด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  ข้างบนก็ไปได้นะไปทางซ้าย อันนี้ก็ไปได้ เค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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ค่อยๆนะค่อยๆ โอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเอาเลยอ้าย ไปต่อได้ โอ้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  นี่ค่ะ โอเค โอเคอันนี้ก็ไปได้อีกนิดนึงเฮ้ยไฟหมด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  โอเค วางอึ๊บ โอ้ยเกือบ มาอีกอันนึง โอ้ยเกือบไปเลยไปละไปละ เอ้ยเอ้ยเข้าเลยค่ะเข้า ทางตันอีกแล้วเหรอ แม่งทางตันน่ะทำไมเราไม่มีดวงเลยวะ ฮ่ามาทางไหนก็ตันค่ะ โอ้ยโอ้ยตายแล้วขอผ่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะผ่านเลยค่ะ ข้างบนค่ะเดี๋ยวลองข้างบนกัน คิดอยากได้คืน โอเคขอดอกไม้คืนนะจ๊ะ ดับหนึ่งอันไปค่อยๆออกมา ไฟ เอ้า ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ เดี๋ยวกิน ถ้าจะเอาไฟนะคะไม่ได้อ่ะ อาจจะเอาหมูมาช่วยอ่ะเราไปทางซ้ายก่อนนะเรายังไปทางที่ปลดล็อกไม่ได้ค่ะ โอเคปะ คิดว่าเราอาจจะต้องเอาหมูมาช่วยนะคะมันไม่ไหวจริงๆ โอ้ย โอ้โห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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อะไรวะ โอ๊ย ฮะ อะไรวะ เป็นห้องที่เต็มไปด้วยกับดักค่ะ แล้วก็ห้องข้างล่างที่ต้องปลดล็อก ถ้ามันไม่มี monster เราก็ไปได้นะจะดูก่อนดิว่ามันไปมีไหม โอเค ไฟมา โอ้โห ก็ดูไม่มี monster นะคะ ลองดู ไม่ไหวแล้วกิ๊บอยากกินเนื้อ สมองรสช่างมัน ขอกินเนื้อหน่อย ขอกินไข่สักอันนึง โอเค เอาละเราก็ ตัด ขอแล้วขอ เอาวันนี้วาง โอเค ทำไมแล้วขอโอ้ ว้า <laughs> เจ็บตัวฟรี โอเคอันนี้ไปได้อีกนะคะ โห ถ้าเรากลับมาเราอาจจะไม่เห็นนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
Surprise!
โอ้ยเสียบหัว แม่ง ไปค่ะเข้า ไปได้ไหมโอ้ไปได้อีกเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะ มันมี monster อยู่อ่ะ มันอาจจะเหยียบกับดักแล้วทำให้เราเจ็บตัวได้ค่ะ โอ้ย โอ้ย ปึ๊บ อุ้ย ตายยังตายยัง นี่ไงตาย โอ้ยการผจญภัยของ โอ้ my god ถ้าเอาอันเนี้ยมันได้10 บาทเลยนะ ไอเนี้ยไอตรงกลางอะ อยากได้ อยากได้อะแต่กลัวตายอะ วายเอามาไม่ได้สิ เฮ้ย เอ๊ะไอทางตันเหรอ ตัวว่าแล้วทางตันวาย อยากได้10 บาทอะโอ้ ไฟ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  โอเค ทางซ้าย ต้องไปตรงประตูที่ล็อกนะคะน่าจะต้องปลดล็อกประตู ใช้ไฟอีกอ่ะ โอ้เกือบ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  โอเค ตรงนี้นะคะไฟไฟไฟ เฮ้ยรู้สึกลำบากเนาะ ถ้าเรามากับหมูอาจจะดีกว่านี้นะคะจริงๆมันควรพาหมูมานะแต่เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นไง เฮ้ยนี่กินได้ไหม โอเคกินได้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 อะ ไปเดินรถดูลุยลูก ทางตันอ่ะ เท่ากับว่านะคะเอ๊ะทางลงเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ลงเหรอ ไม่ได้ลงไปเข้าค่ะ โอเคลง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 นี่ลงนี่ โอ้ย save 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 ลงแล้วไปได้อีกโอ้ย ค่ะตอนนี้นะทางขวาทางซ้ายนะเรายังไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ ขวาซ้ายข้างล่างนี้ด้วยนะคะ โอเค ไปได้ไหมเฮ้ยนี่คือทางออกนี่คือทางออก ในที่สุด ทำได้แล้วโว้ย โอ้ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปในเมืองใหญ่นะคะแล้วขโมยของเข้ามานะคะโอเคไป ออกเดินทาง ตามหาความฝัน หกล้มคุกคานเท่าไร เย่ เย่ รู้สึกโล่งอกโล่งใจ เราเก็บของกินเดี๋ยวกิน ซ่อมแซมตัวเองค่ะ โอ้ยจะโดนกินแล้วเธอ มาที่สุดก็ได้แล้วค่ะที่สุดก็ผ่านมาถึงตรงนี้แล้วกินโอเค แล้วเอาดอกไม้ไปขายน่าจะดีนะ เอ้ยทางนี้ทางนี้นี่นี่ ทางขวาไปหมู่บ้านใช่ไหม ขวา ออกขวาเต็มกำลัง โหเยียวยาจิตใจ ท้องอิ่ม ร่างกายก็แข็งแรง โอ้โห ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เป็นไงคะรู้สึกว่า ภาคนี้มันแตกต่างจากภาคเก่าภาคเก่าคือกระโดดเข้า wormhole มันก็ได้แล้วปะ ภาคนี้แม่งวุ่นวายมากเลยอะ ที่เมืองนี้นะเป็นเมืองหลวงนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะมี อะไรคะไม่มีอะไรค่ะ แค่จะเอาของมาขายค่ะ เอาของขายนะคะ ขอบคุณค่ะตอนนี้มีตัง30เกือบ30 บาทนะคะ โอเคแล้วเราก็ดูดิ ถ้าจะไป เราไม่สามารถซื้อบ้านนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเราอยากซื้อตู้เย็นด้วยอะซื้อเกียร์ได้ที่นี่ เดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้รับซื้อดอกไม้ รับซื้อดอกไม้ขอบคุณค่ะ โอ้คุณลุงหน้าตาเถื่อนมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจ้างหัวหน้าองครักษ์มามากเลยค่ะ ได้กลิ่นขี้ ได้กลิ่นขี้อยู่แถวนี้ ขี้อยู่ไหน เนี่ยได้เสียงขี้นะ บอกได้กลิ่นงั้นมันก็ไม่ใช่เนาะ ที่ไหนวะ ลองขึ้นไปดูร้านค้าเขาดีกว่าค่ะ โอ้ โอ้ขายของขายของโอ้ ใครหิวข้าวมั้งคะอ่ะเลี้ยงข้าวค่ะ กินและจ่ายค่ะกินและจ่ายกินและจ่ายค่ะ กินเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจค่ะกินเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอาคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ตังไหลมาเทมาอุ้ยนายอีนี่มันแบบเหมือนคนสติไม่ดีเลยค่ะ วางนะคะ ป้าค่ะ กินได้เลยค่ะ โอเค เอ้ยจ่ายตังค์ให้ฉันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ กินเลยค่ะป้า เออ นั่นแหละค่ะป้า เออ ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยรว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 ยนะขอให้เฮงๆนะคะ โอเค มีเหลืออีกหกดอกนะคะ เอาไปขายได้อีก นี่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 เธอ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  ซื้อเปล่าไม่ซื้อเหรอไม่ซื้อเหรอ ไม่ซื้อไม่เป็นไรอ่ะในคนนี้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 ซื้อเปล่าซื้อเปล่า โอเค กินไหมกินไหม กินไหม กินป่ะ กินดิ กินได้ กินได้นะ แต่ตังค์หนูมาด้วยขอบคุณค่ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 อะไรบินมา ร้านนี้ขายอะไรมั่งอะคะ โอ้ อะไรมาเนี่ย หมวกฟาง3 บาท หมวกเหมือกหญ้า ดอกไม้ อันนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็ เดี๋ยวเขามันจะเน่าเลยเนี่ย5เดี๋ยวไปขายเอง เดี๋ยวไปขายให้นะคะ เดี๋ยวไปขายให้ เดี๋ยวไปขายให้ข้างนอกเนี่ย โอ้โอ โอ้ ร้านนี้ขายอะไรคะเนี่ยคุณป้า โอ้50แพงอะไรคุณป้าหนูไปซื้อเอาเงินไปซื้อบ้านดีกว่า ไหนดูสิ ข้างนั้นอะไรอ่ะ นี่เป็นที่รกร้างว่างเปล่า ว่าแต่ปราสาทองค์หญิงองค์ราชินีอะไรมันอยู่ไหนวะ นี่ปะข้างหน้าปะ เอ๋ นี่น่าจะเป็นปราสาทเจ้าหญิงแน่ๆเลยค่ะ โอ้นายสมนตรีสวัสดีค่ะ โอ้ย ใครสนใจจะกินอะไรไหมคะ กินอะไรไหมเอ่ย กินได้นะไม่ต้องเกรงใจเลยนะ เฮ้ย แกไม่เกี่ยว ทหารห้ามนะคะ ทหารห้าม ทหารถ้าทหารกินนะคะ มันจะไม่จ่ายตังค์ให้เรานะคะ มันถือว่ามันเป็นทหาร มันไม่พกตังค์ทหารกินฟรีอยู่ฟรี ไม่ยุติธรรมเลย มีเกียร์ไหมคะ โอ้ นี่เกียร์10 บาท โอ้ อันนี้เราต้องซื้อไปค่ะอันเนี้ยสำคัญมาก เราต้องไปซื้อไปทำตู้เย็น โอเค ขอบคุณค่ะ ทำตู้เย็นที่บ้านนะคะ เอาไว้สำหรับสต็อกเก็บของ ภาคนี้จะไม่มีเกียร์ขายนะคะ เพราะว่า เอ๊ะ ภาคนี้จะไม่มีเกียร์ drop นะคะ เพราะว่าไม่มี monster ที่ drop เกียร์ให้แล้ว โอ้โอ โอ้โอ ขายของหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โอ ขอบคุณค่ะ เออปั๊บ เจะได้รับอ้าว แต่ตังค์แล้วค่อยเข้าบ้าน อย่างนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านอาวุธ ไปร้านอาวุธดีกว่า ร้านอาวุธ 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 มีอาวุธขายไหม โอ้5 บาทเองเหรอ อยากได้3 บาท 5 บาท หนูอยากได้อันเนี้ย แต่ว่าช่องหนูไม่มีที่ใส่ เอาไงดี คุณลุงคะหนูควรจะทำยังไงดี ควรจะทิ้ง ทิ้ง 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 อันนี้มัน 9 20 20ทิ้งก่อน ทอนด้วยค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ โอเคเราได้ขวานแล้วใช่ไหมไหนวะ เนี่ยขวาน ฮ่า ขวานนี่ damage แรงอยู่นะคะ นี่ ขวานของอัศวินหมู ถอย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  อ่ะ ออกมาละ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าปราสาทนะคะ ที่นี่ไม่มีอาหารเหรอ ไม่มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเลย โอ้โห ไม่ดีเลยอะ เราไปอยู่ในเมืองแรกดีกว่านะ เมืองนี้มีไว้สำหรับเดินทางมาเพื่อ ซอสองเฉยๆก็พอละ ไปที่ปราสาท เฮ้ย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 เสียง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  ไหน เสียงเสียงไหน เออ นั่นแหละ ตีมันเลย ตีมันเลยค่ะ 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 โอ้ อย่างนั้นแหละค่ะ ตีมันอย่างนั้นแหละค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ตีมัน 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 สู้ๆ ตีมัน ตีมัน สู้ๆ มันตายแล้ว ไปเข้าไปหาราชินีหมูนี่ว่ะ เจ้าหญิงหรือราชินีไม่รู้นะคะ เข้ามาก็จะ โอ้ เจอแม่นางน้อย ไม่รู้นาง ไม่รู้ กิ๊บไม่รู้นะคะว่าแม่นางเนี่ยต้องทำยังไงกับนาง แต่กิ๊บรู้ว่าที่นี่ มันน่าจะมี something เว้ย กุญแจอะไรอ่ะ เฮ้ย หยิบไม่ได้เหรอ นี่อะไรอ่ะ ส เตล อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นมีเด็ก รูปปั้นนี่มาทำอะไรอ่ะ Star Queen อันนี้อะไรอะสเตล อะไรก็ไม่รู้นะคะ คือถ้าใส่เต็มมันจะปลดล็อกตัวละครนี้หรอหรือว่าอะไร มันคราฟได้ไหม เอ๋ คิดไม่รู้เลยนะคะนี่ต้องมันต้องอะไรให้ใครรู้บอกอยู่ด้วยหรือให้มันให้เราเอาไปขาย อันนี้หยิบไปได้ไหม เอ้ยหยิบได้ด้วยแฮะ คืออะไรอะ Pick up กุญแจเปิดบ้านหรือเปล่า เอ๊ะ เอ ไปละ ไปละ มาขายดอกไม้ต่อค่ะ จะได้กลับบ้านสักที เราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เอ้ยยังไม่ได้เลยไม่ได้เบอร์รี่เลย ขายก่อนขายก่อน คุณค่ะ อ่ะ ยังไงจะเอาไหม เฮ้ย เราทำไงดีวะเนี่ย เราทิ้งไว้นี่เหรอ ไม่ได้อยู่ดีอะ ขวาน ทิ้งขวานไว้นี่เลยแล้วกันนะคะ เฮ้ย ขี้ลุงนะ ลุงไม่เอาเหรอ ลุง ขี้ของลุงอะ คุณลุงแม่งทุเรศอะ เราเก็บขี้เขาแล้วเขาไม่ยอมจ่ายตังค์อะ คนเลยแม่งทุเรศทุเรศ โอเค ไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ มีอีกไหม ดอกไม้ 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 เหลืออีกหนึ่งดอกนะคะ แล้วได้ยินเสียงขี้ นี่เสียงแมงวันตอมขี้ เฮ้ย คนรับซื้อดอกไม้อยู่อันนี้อันนี้อันนี้เจอแล้ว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  ขอบคุณค่ะ ตายแล้วเลือดเราเหลือเอ้ยความหิวเราเท่านี้แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ ทำยังไงดีคะเนี่ย ต้องขโมยของแล้วค่ะ เบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่ อุ้ย เมื่อกี้เราทิ้งอะไรไป กี้เรารู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างไปค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ รีบกลับไปเอาค่ะ โอ้ my god หิว19นะคะ19โอเค เมื่อกี้ เราทิ้งไว้ไหนวะ อันนี้ขี้ใคร อ๋อ ขี้ที่เราทิ้งเอาไว้เอง อันนี้เราต้องเก็บค่ะ อันนี้เราทิ้งไว้ได้ อันนี้อ่ะ พี่แอนเราทิ้งไว้ก็ได้มั้ง แต่อันนี้ต้องเอาไปจริงๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห โลเหลือแค่นี้ ชิบหายอย่างแรงค่ะ โอเค อันนี้เก็บไว้ ไหนดีวะ อ่ะ ไปลุยโกโก้ ซ้าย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  เตรียมขโมยของ เราต้องจุ้งเอานะคะ จุ้งเอา จุ้งขโมยเอา โอเค โอเค โอ้โหสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก่อนขโมยนะคะ ขอขายของก่อนแล้วกันนะ ก่อนขายของอะไปก่อนขโมย โอเค ขายของเสร็จแล้วเราค่อยขโมย จับหมาน้อยกัดมัน จุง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  โอ้ย หมากินไปแล้วอ่ะหมากิน หมากิน หมาน้อยอย่ามันขัดจังหวะมันไม่ได้ หมามันตามอีกแล้วอ่ะ หมามันจะกินฮัลโหลหมามาทั้งหมู่บ้านเลยโอ้ my god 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 โอ้โห โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 โอ้ my god โอ้ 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 my god ตามมาทำไม อย่าค่ะลุงค่ะ งั้นแหละค่ะ หยุดตามค่ะ หยุดตาม หยุดตามเจ้าหมาด้วย แกตามมาทำไม ตามมาทำไมอะไรกันอย่างนี้ ทำไมต้องตามมากันขนาดนี้ โอ้หมา อย่ากิน อย่ากิน เนี่ยต้องจุกอีกนานเลยนะคะ เนี่ยกว่าเราจะได้เบอร์รี่ไปเต็มๆนะคะ มันจำเป็นจริงๆค่ะที่ต้องเอามาเต็มๆนะคะ มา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  โดนนั่นไงดูว่าแล้ว เก็บเก็บ เก็บเก็บ เตะเอาเตะเอา อย่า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 กินอย่ากินอย่าอย่าไม่กิน อย่าอย่าอย่าทำแม่อย่างนี้ อย่าแย่งอย่าแย่ง เอ้ย อย่าอย่ากิน เดี๋ยวจะตายเพราะเนี่ยแหละ โอ้ย ไงดีวะเนี่ย เบอร์รี่เก็บเข้าไปข้างในก่อนค่ะ เอา อะไรทิ้งก่อนดีวะ ทิ้งอะไรได้ก่อนดีอะ ทิ้งอันนี้เหรอไม่ มันสำคัญน่ะ อะไรที่มันไม่สำคัญบ้างอะเนี่ย อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ค่ะ ทิ้งไปก่อนก็ได้อะ ทิ้งไป โอเค โอ้ย47 47เชือก หิน หิน เก็บได้เกือบหมดแล้วเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ โอ้เป็นกันมีการเดินดวง แล้วพุ่มเบอร์รี่เมื่อกี้อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ โอเคอีกนิดเดียวจะได้แล้วจะได้แล้ว เห็นปะ โอเค เลิศไป go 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 go.